ปลายปีนี้คือไตรมาสสุดท้ายนะครับ ถ้าดูตัวเลขจาก ที ดี อาร์ ไอ เนี่ยเขาประเมินไว้ว่า จี ดี พี ไทยครึ่งปีแรก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โต ไตรมาสสามไปประเมินไว้ประมาณทั้ง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และไตรมาสสี่ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยปีก็ประมาณทั้ง สองจุดสาม ถ้าถามว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะ ปกติแล้วจะเติบโตหรือต่ำตกต่ำก็ตาม จี ดี พี ดังนั้นผมก็มองเมื่อกี้ที่คุยกับนายกประเสริฐก็บอกแล้วว่า ตอนนี้มันคือจุดต่ำสุดอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้มันคือจุดต่ำสุดแล้วนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ทางภาครัฐประเมินเอาไว้ว่า ส่งออกไทยเนี่ยเนี่ยมีตัวเลขสถิติออกมาแล้วว่าเราเริ่มบวกกัน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ไตรมาสในช่วงเดือน สองเดือนที่ผ่านมา แล้วลูกค้าของเราล่ะ คือจีนกับอเมริกาเนี่ยลูกค้าใหญ่สำหรับภาคส่งออกเรา อเมริกาปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจดีเกินคาดคงทราบกันว่าที่เขาประเมินไว้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยคาดว่าปิดปีอเมริกาอาจจะโตได้เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จีนใช้ยาแรงแล้วในการที่กระตุ้นเศรษฐกิจตัวเอง ลูกค้าขาใหญ่ของเราทั้งสองรายเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยครับเป็นบวกดังนั้น ผมก็เห็นว่าตัวเลขที่ทาง ที ดี ไอ ที ดี ไอ ประเมินไว้น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งจะส่งผลดีอย่างยิ่งกับอสังหาริมทรัพย์ในไตรมาสสี่ปีนี้นะครับว่ามีโอกาสที่จะเรียกว่า ปิดปีน่าจะทรงตัวนะครับ คือเราเผชิญเผชิญมา แปดเก้า เดือนเนี่ยติดลบเพียงแต่ว่าไตรมาสสุดท้ายก็ดูแล้วมีโอกาสอย่างยิ่งนะครับ ที่จะเป็นบวกแล้วประคองตัวทำให้อสังหาริมทรัพย์ปีหน้าปิดปีเนี่ยเรียกว่าเสมอตัวมีโอกาสมีโอกาสสูงนะครับ แล้วก็ถามว่าถ้าหากว่าในปีหน้าเนี่ย ผม ความเห็นผมนะครับ อยากให้ทางภาครัฐเนี่ย เขาเรียกว่าสร้าง game changing ใหม่ ให้กับภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย คือ เร่งลงมือดำเนินการสาธารณูปโภคภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ที่จะมีการทำรถไฟความเร็วสูงตัวนี้จะเป็น game changing ตัวใหญ่สำคัญมากนะครับ ที่ทำให้ภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือนะครับ และและภาคใต้จะเป็นลำดับถัดไปใช่ไหมครับ แล้วก็ในเรื่องของที่จะต้องผลักดันให้เอกชนที่เซ็นสัญญาสัมปทานแล้วรถไฟเชื่อมสามสนามบินเนี่ยนะครับ อยากให้รัฐบาลพยายามผลักดัน เพราะว่าอนาคตอสังหาริมทรัพย์ในภูมิภาคมีโอกาสเติบโตสูงมาก ขอให้รัฐบาลเรียกว่าพยายามทำสาธารณูปโภคภาครัฐที่เป็น game changing ใหญ่ ๆ ที่พูดถึงเนี่ยรถไฟรางคู่รถไฟความเร็วสูง เพื่อศักยภาพที่นอนหลับอยู่ในจังหวัดต่างๆ ทั่วภูมิภาคของเมืองไทยเนี่ยได้เติบโต อันนี้ทำให้อสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยเติบโตทั่วประเทศ แทนที่จะต้องกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ไอ้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นทีนี้อาจจะกลับกันแล้วกลายเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรุงเทพกับปริมณฑลอาจจะกลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ถ้าเราสามารถใช้สาธารณูปโภคของรัฐเนี่ยกระตุ้นเป็นตัว game changing ที่ใหญ่ สำหรับตัวอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตอนนี้ถือว่าไทยเราถือว่า ดีเลยล่ะ ต่างชาติที่เขาจะมาทำงานที่ไหนในภูมิภาคไทยก็ได้ทั้งนั้นขอให้มีสาธารณูปโภคของรัฐที่ดี แล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆ ผมคิดว่ามีศักยภาพที่ดีและผู้ประกอบการต่างๆทั่วประเทศเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาพื้นที่ของเขาก็คิดว่าปีหน้าน่าจะเป็นปีที่เราเริ่มบวกครับ
Stall มาสามสามไตรมาส เนี่ยผมว่ามันหมดข่าวร้ายแล้วล่ะนะครับหมดข่าวร้ายแล้วนะครับผมว่าวันนี้เราจะเห็นข่าวดีนะครับผมใช้คำว่าในโค้งสุดท้ายในไตรมาสสี่แล้วกันอย่าพูดว่าครึ่งปีแรกครึ่งในไตรมาสสี่เท่านั้นเองเราจะ bottom out แล้ว นะครับ bottom out เนี่ยหมายความว่าคือเราเราสู่สู่จุดต่ำสุดเนี่ยที่จะ take off ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยต้องยอมรับก่อนตลาดหุ้นฟื้นตัวเร็วมากเลยนะ นะครับตลาดหุ้นมันมากับตลาดกำลังคน มันเป็น wave คนที่ติดหุ้นอยู่นานมากแล้วนะพันสามร้อยไปพันพันสองร้อยไปปลายเนี่ยนะครับมาขึ้นมาตอนนี้ถึงพันสี่ร้อยห้าสิบจุด นะครับขึ้นมาประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะตลาดหุ้นเนี่ยมันแบบมีหลายคนไม่กล้าสบตาติดหุ้นอยู่หลายคนก็หลุดนะครับเรียกว่าติดหลุดดอยแล้วกันนะครับอันนี้มันจะทำให้กลุ่มตลาดทุนกลับมามีมีกำลังซื้อมากขึ้น นะครับอันที่สองแนวโน้มในการปรับดอกเบี้ยผมคิดว่าในวันที่สิบหกตุลาคมเนี่ยนะครับแล้วก็ประกอบกับเฟดที่สหรัฐอเมริกาก็มีแนวโน้มจะปรับดอกเบี้ยในปีนี้อีกสองครั้ง ผมว่าแบงก์ชาติไทยปรับไม่ทันแน่นอนต้องปรับผมคิดว่าในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้ อยากอยากจะแถมด้วยตัวนโยบาย คิว อี นะครับในวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับมาพร้อมๆกันเถอะอย่านะครับอย่าอย่าอย่าชักช้ากว่านี้มันเป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วอันที่สามก็คือการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลนะต้องยอมรับว่าการ inject เงินเข้าไป นะครับ ที่จาก digital wallet เป็นเงินสดใส่เข้าไปประมาณแสนกว่าล้านเนี่ยมันมันมีเห็นผลทันทีนะครับเพราะ monitoring แล้วใส่เข้าไปปุ๊บเบิกปั๊บเลย นะครับออกไปใช้ทันทีเลยนะครับบริโภคทันทีเลยนะครับแล้วก็บริโภคนะครับการจับจ่ายใช้สอยใช้ใช้ชีวิตประจำวันทันทีเกินครึ่งค่อนเลย saving อยู่นิดเดียวเพราะทำ survey มาแล้วก็ดูดูสถิติจากบัญชีเงินฝากที่เข้าไปนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปบริโภคแล้วก็อีกนิดเดียวที่มีมีเอาไปออม นะครับรัฐบาลอยากจะให้ใช้ก็ตามไปตามวัตถุประสงค์แล้วรวดเร็วมากต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอันที่อันที่สองนะครับ และอันที่สี่ก็คืออย่างที่พี่บอกตัวเลขคอนโดมิเนียมในในโค้งสุดท้ายของปีนี้ใน quarter สี่เนี่ยอีก แปดหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยนะครับมันเป็นคอนโดมิเนียม ปริมาณเท่ากับสามไตรมาสแรกรวมกันที่จะรอส่งมอบ มันจะทำให้ property sector เนี่ยอย่างน้อยๆตัวเลขการโอนจะดีขึ้นในไตรมาสสี่ และตัวเลขการโอนจะดีขึ้นทำให้รายได้ของ property sector ในตลาดหลักทรัพย์จะดีขึ้นเพราะรายได้มาจากการ การโอน ไม่ใช่มาจากการขายนะ การขายทำให้มี Pre-expense อาจจะมีค่าใช้จ่ายล่วงหน้า แต่การโอนทำให้เกิดรายได้ค่าใช้จ่ายไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะมันมีการจ่าย marketing cost ไปแล้ว นะครับ ก็ทำให้ property sector ฟื้นในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้แต่แต่แต่คงไม่ฟื้น แค่ประคับประคองก็แล้วกัน ตัวเลขยอดขายในครึ่งปีแรกต่อมาไตรมาสสามที่ยังไม่ฟื้นในแรกครึ่งปีแรกติดลบประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่ง Pre-sale นะครับ ทั้งปีเนี่ยพี่คิดว่าก็คงติดลบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้จะดีขึ้นในไตรมาสสี่ก็ตามนะ ก็ดีขึ้นติดลบประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการตัวเลขที่ติดลบทั้งปีเนี่ยสูงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาในรอบ สิบ ปีก็แล้วกันที่ผ่านมานะครับ แต่มันแนวโน้มไตรมาสสี่ดีขึ้น ส่วนยอดโอนเนี่ยในครึ่งปีแรกประมาณ เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ติดลบประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงพี่คิดว่าอีก สอง ไตรมาสอีกประมาณสัก ห้าหก เดือนที่เหลือนะครับยังไงก็ไม่บวก ยังไงก็ไม่บวกนะครับ ทั้งปียังไงก็ไม่บวกนะครับ ก็ยังติดลบทั้งสองทั้งสองข้าง แต่สิ่งที่สำคัญคือผู้ประกอบการก็ปรับตัวเร็ว ในการเปิดตัวโครงการน้อยลงนะครับ ผู้ประกอบการก็เปิดตัวโครงการลดไปตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เราก็ปรับตัวเร็วนะครับ ทาวน์เฮาส์ปรับตัวลดลง เปิดตัวโครงการลดลงไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ บ้านเดี่ยวเนี่ยเปิดตัวมากขึ้นประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คอนโดนะครับ ก็ปรับตัวเหมือนกันลดไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ overall การการเปิดตัวของโครงการใหม่นะครับของผู้ประกอบการก็ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าผู้ประกอบการก็มีความรู้ความความเร็วแล้วกันนะครับ speed to market ได้เร็วนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่เติม supply เข้าไป นะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดการ over supply แล้วก็เป็นการคุมสถานการณ์นะครับ แล้วก็เคลียร์สต็อกเดิมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ bottom out แล้วนะครับ แล้วก็หวังว่าในไตรมาสสี่นะครับ ก็อยาก หวังว่าจะมีเขาเรียกว่าความร่วมมือร่วมร่วมร่วมระหว่างนโยบายการเงินกับการคลังมาสนับสนุนทำให้เกิดเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการฟื้นตัวที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ประคับประคองแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจากนโยบายของภาคภาคนโยบายภาคการคลังนะครับ ผ่านผ่านซอฟผ่านดอกเบี้ยพิเศษของภาคธนาคารภาครัฐหรือภาคเอกชนธนาคารภาคเอกชนที่เขามาปล่อยสินเชื่อ การปรับลดดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับ การผ่อนคลายนโยบาย แอล ที วี ถ้ามาได้พร้อมกันได้ในในโค้งสุดท้ายจะทำให้การขับเคลื่อนมันเร็วขึ้น นะครับ แล้วก็ประคับประคองได้ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพในการที่เราจะเราฟื้นตัวได้ดีขึ้นในในปีหน้าแล้วที่หวังปีหน้าแล้วปีหน้าจะได้ฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบ นะครับ แล้วมีโมเมนตัมที่แข็งแรงมากพอที่จะทำให้ทำให้ปีปีปีหน้านะครับ กลับมาอย่างสดใส นะครับ จากปีนี้ที่เราเรียกว่าเราแบบมันก็ก็ผ่านอุปสรรคมาเยอะแล้วครับนะครับคิดว่าปีหน้าน่าจะสดใสได้ ถ้าได้รับความร่วมมือร่วมมือร่วมใจทุกภาคส่วนนะครับ ก็ขอบคุณครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ทิศทางเหมือนคุณประเสริฐนะครับ คือตอนนี้มันมันแย่มากในรอบหลายสิบปี แต่ถ้าเทียบกับย้อนกลับไปถึง ตั้งแต่สมัยซัดดัมน้องไม่เกิดนะครับ ตอนนั้นก็แย่แย่มากนะครับ มีปัญหาเรื่องสงคราม ไม่ว่าจะเป็นหลังจากนั้นมาก็จะมี สี่สิบ Hamburger Crisis ต้มยำกุ้ง คือเราผ่านมาเยอะแล้วนะครับ ถามว่าครั้งนี้เนี่ย มันแย่สุดหรือยัง ในเรื่องยอดขายอาจจะแย่สุดนะครับ ในเรื่องอื่นๆติดขัดไปหมด แต่หวังว่าถ้าเป็นปีหน้าเนี่ย แล้วโมเมนตัมมันดีเนี่ย จะไม่มีบริษัทอสังหา ที่อาการหนักจนจนล้มละลายนะครับ เหมือนกับสมัยปี สี่สิบ นะครับ คงประคองต่อไปได้ แล้วก็ประเทศไทยนี่ ภาษาชาวบ้านก็โคตรโชคดีเลยนะครับ มันมีเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอะไรสารพัดเนี่ย หลังจากเดี๋ยวน้ำลดกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็เข้าหน้าหนาวก็น่าเที่ยวแล้วนะครับ ปีหน้าเนี่ยท่องเที่ยวน่าจะดีมากๆนะครับ มีเพื่อนส่งมาปีหน้าอีเวนต์ระดับโลกมาลงไทยหมดเลยนะครับ ภูเก็ตมี อี ดี เอ็ม ใหญ่ชนิดคนคนมาเที่ยว ห้าแสน คน นะครับ ผมก็บอก ห้าแสนเลยเหรอวะ พอย้อนกลับไปดู โอ้โห งานมันใหญ่มาก ยังไม่รู้จักที่ไหนนะครับ ไม่ต้องถามว่าโรงแรมจะมีให้นอนไหม ภูเก็ตไม่มี ห้าแสน ยูนิตให้นอนแน่นอน ก็ต้องละล้นไปพังงาไปจังหวัดอื่นแน่ งานอีเวนต์ใหญ่เงินจะไหลเข้ามา และไม่ใช่ตัวเดียวยังมีอีกสารพัด แล้วพอมีตรุษจีนก็จะมีสงกรานต์อีก เราก็อภิมหาสงกรานต์มาทุกปีนะครับ เงินก็จะไหล เราจะซบเซาช่วงฝนตกเนี่ย แล้วก็จะน้ำท่วม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็เรื่องที่ต้องต้องแก้ไขและเรื่องน่าหนักใจก็คือไอ้เรื่องครั้งนี้ที่น้ำท่วมแรง แล้วก็มี เรื่องเลนเรื่องโคลนที่เข้ามาเนี่ย อย่างที่น่านเนี่ย เพราะว่าที่น่านเขามันหัวโล้นนะครับ คนบุกรุกไปถางป่าแล้วก็ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เช่นกัน ที่เชียงรายเชียงใหม่หนักนะครับ โคลนมันไม่ได้โคลนไทยนะครับ โคลนที่มาที่เชียงรายแม่สายโคลนพม่า
ค่ะ
นะครับ เช่นกันโคลนพม่าก็ถางป่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ขายใคร ก็ไปหาข่าวกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่จัดการที่ต้นทางที่ประเทศพม่า ซึ่งท่านนายกก็จะไปเนี่ยครับ ไปที่ลาวเนี่ยเดี๋ยวก็จะคุย ถามว่าคุยแล้วเนี่ย เขาจะ มีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า เขาจะหยุดถางป่าปลูกข้าวโพดกันไหม ถ้ายังไม่หยุดก็ถ้ามีฝนตกปีหน้าอีกก็เตรียมตัวรับโคลนอีกนะครับ เหมือนเดิม ทำเลนั้นเป็นทำเล ปัญหาแล้ว แล้วพอท่วมไม่ต้องถามว่าอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดที่น้ำท่วมเนี่ย มันจะเป็นยังไง ไม่ต้องถามเลย เพราะว่าคนก็จะหยุดซื้อบ้าน คนก็จะต้องซ่อมบ้าน ยอดขายอาจจะหายไปพักหนึ่งเลย เหมือนที่ท่วมใหญ่ที่รังสิตใช่ไหมครับ แถวเนี่ยมีโดนไปเยอะ พอท่วมคนก็จะระแวงอยู่สักพักหนึ่งว่าจะท่วมอีกไหม ถ้าผ่านอีกหนึ่งท่วมแล้วมันไม่ท่วมก็อาจจะกลับมาซื้อนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องที่มากระทบกำลังซื้ออสังหาริมทรัพย์ อย่างมาก เรื่องภัยธรรมชาติเนี่ย ส่วนอย่างเมื่อกี้ที่บอกสารพัดวิกฤตเราก็ผ่านมาเยอะแม้กระทั่งแบงก์ล้ม สี่สิบ เราก็รอดมายังเชื่อว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่ดี infrastructure เราเราเสร็จพร้อมรถไฟฟ้า สิบสาม สายก็ทยอยเสร็จนะครับรถไฟความเร็วสูงที่คุณธรพูดทุกอย่างก็เริ่มมาหมดแล้ว โอกาสในการขยายเศรษฐกิจไปในแนวระบบรางกับถนนที่ทำใหม่ ลงทุนกันเมื่อมาเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีเนี่ยกำลังเสร็จแล้วมีผลดี ส่งเสริมให้อสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้นะครับ โอกาสดีๆมีฟ้าฟ้าสีทองมันจะหลังจากเนี่ยครับแย่ๆเรื่องปีนี้ แต่หวังว่าสงครามจะไม่รุนแรง มาก ซึ่งแต่ครั้งนี้ต่อให้รุนแรงเราจะกระทบเรื่องเศรษฐกิจนะครับ แต่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวกับเขาด้วย ดีซะอีก ไม่ว่าจะไต้หวันจีนรัสเซียยูเครน หรือใครก็ตามตะวันออกกลางทะเลาะกันเขาไม่อยู่ประเทศไทยนะครับ เขายกฐานเศรษฐกิจมาซื้อที่ดินทำโรงงานไต้หวันกับจีนตั้งติดกันไม่ได้ทะเลาะกันนะครับรัสเซียยูเครนก็เห็นมันคุยกันดีตามภูเก็ตนะครับดังนั้นของเราเนี่ยเป็นทำเลประหลาด เป็นแหล่งรวมของทุกเรื่อง สุดท้ายประเทศไทยเราทุกประเทศเท่าๆกันหวังว่าอสังหาไปได้แน่นอนครับ
ค่ะ